สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 28 แล้วนะครับ มื้อวานนี้กะพ่อเซียนนาพู่ก็ได้ลงให้แล้ว หวยมีที่มา วัดป่าพระอาจารย์ดังนะครับ ก็ลงให้เบิ่งเรียบร้อยแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็สิได้สรุปหวยนะครับ อีกสองเซียนนะครับ ให้ FC ได้เบิ่งกัน ในช่องได้เบิ่งกันนะครับ ว่าสนใจบ่นะครับ ถ้าสนใจก็เอาไปจัดหาลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ถ้ามักกะจัด ถ้าบ่มักกะผ่านนะครับ อันนี้เป็นเซียนดงเกษมนะครับ เซียนพันธุ์แท้นะครับ วิ่งบนล่าง ให้ 0 ให้ 2 ให้ 4 ล่างฟัน 50 04 กัน 14 02 นะครับ เซียนดงเกษม ฟันบน สามตัว 179 สองตัว 91 97 79 ขีดเส้นใต้สีแดงๆ นะครับ 91 79 แล้วก็เลขดับบน เซียนดงเกษมให้ 43 52 61 70 89 ดับบนครับ ดับล่าง 45 16 87 58 29 32 90 03 06 นะครับ ดับล่างดับบนนะครับ เอาแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เซียนดงเกษมฟันสามตัวนะครับ 179 เลขบนนะครับ เอาแคปหน้าจอนะครับ นี่เซียนดงเกษม เบิ่งเซียนท่านต่อไปนะครับ เลขวิ่งอาจารย์หินพารวย ให้วิ่งบนล่าง 4 อาจารย์หินให้ 48 58 วงกลมที่ 48 นะครับ ของอาจารย์หินนะครับ อาจารย์หินพารวยนะครับ เอาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ้งนะครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับ แล้วก็อาจารย์หินก็มีเลขฝันอีกนะครับ อาจารย์หินสิฝันตัวใด เอาเบิ่งกัน เลขฝันอาจารย์หินพารวย ฝันว่ามีผู้เฒ่าไปกองสลากว่าซั่นมาบอกว่าซั่นครับ คนแก่ผู้ชาย บอกว่าเลขออกตัวนี้ว่าซั่น ออก 911 นะครับ เป็นเลขฝันของอาจารย์หินพารวยนะครับ ผู้พิการทางสายตานะครับ เอา ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ เพราะว่านี่เป็นความฝัน แต่เลขชุดก่อนนั่นเป็นเลขคำนวณตามวันครับ อันนี้เป็นเลขฝันของอาจารย์หินพารวยนะครับ มื้อนี้ก็สรุปให้เบิ่งอีกสองเซียนนะครับ มื้ออื่นก็มีอีกนะครับ ก็สรุปไปอีกเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสิครบเบิดทุกเซียนนะครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมนะครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ก็ฝากพี่น้อง FC กดติดตามได้เด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ